ต้องมา คือดีมาก เจ้าของน่ารักด้วย เป็นกันเอง
ตอนนี้นะคะเอ๋ก็ออกจาก เมืองน่านที่เป็นตัวเมืองแล้วนะคะกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอปัวนะคะเดี๋ยวเราจะไปพักคืนนี้ที่ดอยสกาดนะคะ ชื่อโฮมสเตย์ Sakaddee Homestay นะคะกำลังเดินทางไปก็ใช้เวลาจากตัวเมืองไปถึงที่พักก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้ก็น่าจะเช็คอินได้ประมาณบ่ายสามเดี๋ยววันนี้เรานอนบนดอยกันค่ะ
เข้าอบต.สกาดแล้วนะคะ อีกสองกิโล
เป็น ระหว่างทางนะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ภูเขา นี่ เขียวแบบเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะดูสิ ดูธรรมชาติสดชื่นมากๆเลย ทางนะคะก็ขรุขระนิดนึงนะคะบางช่วงก็จะเป็นแบบ ปูนมันยังไม่ลาดนะคะแต่ว่าอ่าเราเริ่มเข้าสู่พื้นที่โอเคแล้ว
ถนนดี
ถนนดีอยู่ถ้าเพื่อนมาที่สกาดอะค่ะก็
ดีเลยดีเลยแหละ
มาได้เลยนะขับรถเก๋งมาได้เลยทางดีอยู่ไม่ลำบากมาก
ตอนนี้เราก็ถึงที่ดอยสกาดแล้วนะคะ ที่เราพักคือสกาดดีโฮมสเตย์นี่ป้ายด้านหลังก็เดินตรงไปด้านนู้น นะคะ ร้านเซเว่นเบนซ์อยู่ตรงด้านนู
ใคร้ไม่ได้ซื้ออะไรจะมาซื้อของนู่นของนี่ก็ซื้อได้
น เออถ้าใครจะมาซื้อไม่ได้แบบ ไม่ได้ซื้อของจากด้านล่างมานะ ก็มาซื้อตรงนี้ได้ที่นี่มีนะคะเพราะที่แรกอะเราก็คิดว่า ไม่มีเรากลัวไม่มีไงก็เลยซื้อของที่เซเว่นในตัวเมืองมาแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ก็พิกัดอยู่ตรงนี้นะ ก็ตามมาได้เลย ไม่ต้องแบกขึ้นมา ก็จะมีของขายอยู่ หรือว่าถ้าแบบไม่ถูกใจก็หิ้วขึ้นมาละกัน อันนี้ที่จอดรถเขากั้นด้วยเชือกฟาง เป็นล็อกๆ มารีวิวให้เพื่อนดูนะว่าของสกาดดีโฮมสเตย์อ่ะ มันจะอยู่สูงนิดนึง แต่ว่าถ้ามาเนี่ยที่จอดรถน่ะ ต้องจอดข้างล่างนะ ให้โทรมาหาก่อนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เขาเดินมารับ
เขาจะรับมารับแล้วก็มาช่วยถือของ แล้วเราก็ไม่รู้ แต่เขาก็เขาส่งเขาดีนะ เขาส่งมาในในใน inbox ที่เราคุยกันอ่ะ เออว่าถ้าถึงแล้วอ่ะ ให้โทรหาคนนี้นะ จอดรถคนนี้นะ เกี่ยวกับแบบที่พักโฮมสเตย์ด้านบน แต่เราคิดว่าเออเราก็ช่วยเหลือตัวเองได้ เราก็เลยไม่โทรไม่โทรถามเลย มาเองแบกขึ้นไปคือบอกเลยว่าก็ มีหอบเหมือนกันน่ะ แต่ว่าก็ดีเหมือนได้ออกกำลังกาย อ่าถ้ามาโค้งนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นบ้านฟ้างามดอยสกาดนะ นี่
จอดรถข้างล่างเหมือนกัน
จอดรถข้างล่างเหมือนกัน แต่ว่าก็มีที่พักแบบ ใกล้ๆกันเนี่ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกมาละกัน นี่พักเลยก็อยู่ด้านนู้นเลยนะคะ สกาดดีโฮมสเตย์ที่จอดรถเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายด้านนี้จะมีเขียนเลยว่าที่จอดรถนะคะ อันนี้จะเปิดตอนช่วง สิบโมงถึงบ่ายสาม มันจะมีประตูกั้นนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราลงมาช่วงเย็นแล้วอะสี่โมงเขาบอกว่าเดี๋ยวนาปิดให้ด้วยมันจะเป็นตรงเนี้ย เป็นประตูเหล็ก นี่ถึงแล้วนะคะ สกาดดีโฮมสเตย์ เดี๋ยวเราเดินกันขึ้นกันไปด้านบนเลย เดินขึ้นมา ให้สุดทางเลย มันจะมีป้ายบอกนี่นะ มันมีลูกศรชี้นี่ เราก็เลี้ยวปึ๊บ จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะ นี่สกาดดีอีกร้อยเมตร ตรงนี้ชันมาก ถ้าเราเดินแบบตัวเปื่อยๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าแบกของแบบเนี้ย อาจจะหอบได้ อยู่สูง นี่สังเกตตรงนี้ เห็นว่าทางขึ้นบันได ก็ขึ้นตามไป ระหว่างทางขึ้นโฮมสเตย์ นี่ จุดชมวิวของเรา บอกเลยว่า ต้องมา คือดีมาก นี่เลย ด้านหลังเอ๋ ถึงที่พักแล้ว เข้าไปก่อนเหนื่อย ปิดให้เขาด้วย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะตอนนี้อันนี้ทาง มาที่พักของเราคืนนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องเปิดแรงๆ โอเค
เข้าไป
ถึงแล้ว <laughs> อึ๊บ นี่ที่พักเราคืนนี้เลย น่ารัก ธรรมชาติที่นี่จะไม่มีแอร์ ไม่มีตู้เย็นนะ ธรรมชาติล้วนๆ ด้านนอกก็จะเป็นวิวภูเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะไม่มีกุญแจสำหรับล็อกห้องนะ ก็ ของมีค่าอะไรอ่ะ เพื่อนๆก็เอาติดตัวไว้ด้วยเวลาเดินไปไหนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาก็จะไม่มีอยู่แล้ว ในส่วนของประวัติเรื่องการของหายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าเซฟเอาไว้ก็เอาของมีค่าติดตัวไปเนาะ อะไรที่เป็นสัมภาระก็ไว้ในห้องได้นะคะ ที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดแค่ห้าห้องนะ แล้วเขาบอกว่าเหนื่อยอยู่ แล้วเขาบอกว่า ปีนี้เต็มหมดแล้ว แต่ว่าเอ๋โชคดีที่แรกเนี่ยกะว่าจะมาวันที่สิบคือวันพรุ่งนี้ แต่เขาบอกว่าเต็ม แต่เผอิญว่าเราคุยกับ โฮมสเตย์อีกที่หนึ่งได้ว่าให้สลับวันก็เลยมาที่สกาดดีโฮมสเตย์ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอีกที่หนึ่งโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตมาล้างเนื้อล้างตัวเนาะแล้วก็เปลี่ยนชุดเพราะว่าเดี๋ยวประมาณช่วงหกโมงหกโมงครึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกินขันโตกกันไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างมันแล้วแต่วันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเข้าไปเก็บเรียบร้อยแล้ว ถอดรองเท้าไปใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้มาฝนตกพอดีเลยมาตั้งนานไม่ตก ตรงนี้ก็จะเป็นจุด มานั่งทานกาแฟตอนเช้านะคะ ตอนนี้เราก็ เขาบอกว่าให้เอาของไปเก็บแล้วก็ ไปที่ตรงนี้เขาจะมีชาให้ชิมด้วย นี่งาเต็งนะ
แต่พออบออกมาจะเป็นเมี่ยงพบนางโมลา จะเป็นชาชาชมพู นะครับ ครับ ก็
อ๋อเป็นชาชมพู
ชา อันชานี้เป็นผลิตภัณฑ์ของที่นี่เองเลย อยากให้ลองชิมอันดับแรกวิธีการกินเนาะพี่เราต้องเคี้ยวเมี่ยงก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเมี่ยงนะครับเมี่ยงก็คือใบชาใช่เป็นเป็นใบชาหมักใบชาป่า
อ๋อ เมี่ยงอันนี้เมี่ยงใช่ไหมคะ
จะเป็นของดีของที่นี่เองเลย ที่นี่เพราะมันเป็นแหล่งปลูกเมี่ยงหรือว่าใบชาเรียกอย่างเขาเรียกว่าชาอาสัม
อืม
ชามันจะมีอยู่สองสายพันธุ์คือชาอาสัมกับชาอูหลง จะแนะนำให้ลองชิมมันจะเปรี้ยวๆ
หวานหวาน อ๋อ
ใช่
ฝาดๆก่อนเฮ้แล้วก็จิบชา ตัวนี้ตามไปด้วยร้อนนะเปล่านะ
เป็นไง
หวานหวานเปรี้ยวๆเคี้ยวคำแรกนึกถึงผักเสี้ยนดอง
อืมประมาณนั้นเลยแต่
ผักเสี้ยนดองผักกุ่มดอง
บ้าง
ที่คายกากจริงนะเราไม่ค่อยชิน
อันนี้ก็คือ
อ๋อเคี้ยวเอารสชาติเฉยๆครับ
ใช่ครับ
นี่จะเป็น
กิน
เมี่ยง
เมี่ยง
กินปลาดองได้กินไม่ได้
ฮะ
ไม่แปลกประหลาดอะไรเพราะว่าอร่อย
บางคนแบบโอ้เห็นเมี่ยงแบบมันต้องหยีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้า
จำ
เป็นเมี่ยง
กินจริงเราเราไม่ต้องคิดอะไรมาก
เคี้ยวเคี้ยวเอาน้ำตักแล้วก็จิบชาเคี้ยวจิบชา
อืม
เหมือนมันก็เป็นผัก
ใช่ครับ
มันดูดน้ำเหรอ
อ่ะเคี้ยวเอารสชาติมันแล้วก็กินน้ำชาจิบน้ำชาตาม
ใช่ แล้วก็ อ่าจิบชาตามไปด้วยชาจะยิ่งหวาน
พร้อมกันเลยยังไม่ต้องคายใช่ไหม
เออจิบไปเลย
เก็บไว้ในกระพุ้งแก้มเหตุ
อืมแล้วในพุงแก้ม
เหมือนเหมือนตอนเธอเคี้ยวใบกระท่อมอ่ะ
ไม่เคยกิน
อร่อยครับอร่อย
อืม
แต่อันนี้ถ้ามันดองทำเป็นผักกินไม่ได้ใช่ไหมกากแดงเยอะ ใช่ไหมครับ
มันมันเป็นของขบเคี้ยวง่ายๆเหมือนเพราะว่าตัวเนี้ยคาเฟอีนมันจะสูงมันเป็นใบชาเขาจะกินแก้ง่วงกัน
อืม
แต่ถ้ากินใบสดๆอ่ะมันเป็นมันเป็นพิษ
อ๋อ
เพราะมันจะฝาดทั้งผมมันกินยากด้วยกินไม่ได้เขาก็เลยต้องมาผ่านวิธีการหมักดอง
อืม
อืม
ถ้าหมักดองปุ๊บมันจะทานง่ายกว่า ก็ใส่น้ำตาลนิดนึง
ไข่
อืม
อ่า
ไข่ออก
เหนียวไข่เราไม่ต้องกินกลืนเข้าไป
แต่เราจิบชาตามไปอะชาจะหวาน
อืม
ชาได้ยิ่งทิ้งไว้นานๆจะยิ่งหวาน
อืม
มันเป็นชาชมพูทำจากอะไรคะหมายถึงจากบนดอยนี้เลย
ใช่ครับมันใช่
ไม่มีที่อื่น มีที่นี่สกัด
คือทุกอย่างเป็นของท้องถิ่นหมดเลย
ของท้องถิ่นอ่าใช่
ของท้องถิ่นหมดเลยอ๋อ
รับรองพี่ไม่เคยกินที่ไหนเนี่ยชาสีนี้รสชาตินี้ประมาณนี้
เออใช่
แต่ยิ่งถ้าบรรยากาศเช้าๆจะอร่อยกว่านี่มันร้อนอยู่
หอมนะ อ่ะ ชวนกัน นี่
จะทำมันไม่ขมที่ ผัดกับไอ้นี่พอดีเลย
ตอนนี้นะคะ เอ๋ก็อยู่ที่ดอยสกาดแล้วนะคะอันนี้ก็คือสกาดดีโฮมสเตย์นะนี่ด้านหลังก็จะเป็นวิวสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คืนนี้เรานอนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดิน ข้างเขาเรียกว่าเดินเดินอะไรนะ
เดินเล่นไง
เดินเล่น
ประตูได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
ปิดประตูให้ผมด้วยนะครับ
เอาได้ค่ะ
ขึ้นขวาไปเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะวนขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงไปข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราจะวนขึ้นไปนะคะ ประมาณสิบเมตรได้ อันนี้น่าจะเป็นชาใช่ไหม ที่เรากินเมื่อกี้เนี้ยเนี่ย ใช่หรือเปล่ามั่วไปเรื่อย
ต้นนี้หรือเปล่าเรากินเนี่ย
อ๋อเออมั่ว น่าจะเป็นต้นนี้นะที่เป็นชา เนี่ยยอดชาน่าจะเป็นชานี้ที่เรากินเมื่อกี้เนาะ เป็นชาชมพูรสชาติดีมากเลย นี่เดี๋ยวอันนี้เราก็จริงๆที่เนี่ยเขาไม่มีจำหน่ายพวกแอลกอฮอล์นะเพราะว่าเป็นสาย healthy แต่ว่าสำหรับคนที่ จะกินนะเขาก็ไม่ว่านะที่นี่มีก็คือ เราก็ต้องเดินอย่างเงี้ยขึ้นไป มันจะวนไปถึงข้างล่างแล้วก็เหมือน เหมือนไปดูชุมชนเขาอะก็จะมีจำหน่ายด้านล่างเหมือนไป ช่วยใช่ป่ะเต็ง เหมือนไปเป็นเหมือนไปช่วยซื้อเนาะ
ก็นั่นแหละมีร้านค้าชุมชน
ในชุมชนเขามีร้านค้าชุมชนก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปละกันเนาะ มาที่นี่ สกาดดีโฮมสเตย์ น่าจะเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่สูงสุดเลยปะ
น่าจะ
น่าจะนะ
ขึ้นไปก็เป็น
แล้วก็กว่าจะขึ้นมาถึงที่พักได้อะ บอกเลยว่าหอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามีทางชัน อ๋อเราเจอถนนใหญ่แล้ว พอเจอถนนเสร็จปุ๊บ
ขวาไป
เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวขวา
ไปเดิน
ไปด้านนู้นเลย ระหว่างทางที่เราเดินลงมานะคะ ก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านนะคะ อยู่ด้านล่างเลย นี่ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ดีอ่ะที่เนี่ย ดูสงบดีนะ
ส่งไปรษณีย์กลับบ้านไหม
อันนี้ที่ไปรษณีย์ทำการ
ส่งไปรษณีย์กลับบ้านเนาะ
อืม อันนี้เป็นอะไรอีกที่หนึ่งมั้ง บ้านพิทักษ์ ก็จะโฮมสเตย์ก็จะเยอะ ก็เลือกพักได้เลยนะคะ ผีเสื้อ อืม อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า
ห้าโมงกว่าแล้ว
ใช่ ที่เรามาเนี่ยคือฝนตกหยิมหยิมแล้วก็แดดออก แล้วก็ฝนตกแล้วก็แดดออก แต่ว่ายังไม่เจอหนักนะ แต่ว่าถ้าให้ดีตกคืนนี้ก็ดีนะ ตอนเช้าจะได้มีหมอกเนาะ ได้เห็นหมอก เป็นเวลา หกโมงจะครึ่งแล้วก็ได้เวลา กินอาหารเย็นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ
โอ้ พริกหนุ่มพริกอ่องได้ผมตอนนี้ป่ะครับ ครับ ได้ได้ อะไรเนี่ย
อาหารวันนี้ก็มีปลา น้ำพริกอะไร
พริกอ่องนะ
น้ำพริกอ่องเหรอ
ใช่ครับเนี่ยเพลงของ
แล้วเนี้ยน้ำพริกหนุ่ม
พริกอ่องนะพริกหนุ่ม
ไก่ แล้วก็เป็นต้มจืด อืม กินแบบนี้เลย วิวตรงนี้เลย ในผ้าอบนี้ก็คือข้าวเหนียว ฮะ
ลำ
ล้ำขนาดไหม
ครับน็อต
ขนาดเลยเหรอ
คนสองอย่างแล้วกัน
ใช่ค่ะ
ไว้หน่อย
ตัวนี้จะเป็นปลามะเขือ
นี่คือยังกิน
กินข้าวสวย
จิ้มไก่
ตัวเลยเหรอ
เออ
ข้าวเหนียวกับไก่ได้
อืม
นี่นะครับ
จะกินสลับกันไป
แต่มันจะเป็นยุงหัวค่ำ
มันเป็นต่างจังหวัด เดี๋ยวมันจะต่างจังหวัด
ใช่มันจะเป็นยุงตัวใหญ่ๆ
อืมมีน้ำจิ้มไก่
หัวค่ำจะออกมา หัวค่ำก็ไปละ
นี่ก่อน อืมเออเออแปลกมันหอมหอมอ่ะ
ใส่ใส่มะแขวนมาครับน้ำจิ้มไก่
ตัวนี้ครับหอมอ่ะตัวนี้มะแขวน
อ่ะนะ
อืม
กลิ่นมันจะแปลกๆที่ต้องจิ้ม
เอออร่อยนะ
นี่จิ้มก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมคะ
อยู่อยู่ที่เราชอบ
ใช่
เออมันอร่อยนะ
หอมไหมหอมหอม
มันจะออกซ่า
อืม
เออเออมันซ่าซ่า
ๆมันจะไม่เหมือนทั่วไป
มันไม่เหมือนมะนาวไม่เหมือนมันเปรี้ยวแบบมะนาวมันซ่าซ่า
แต่มันนี่มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ
ใช่
เออเออเออ
เสียน้ำจิ้ม นั่นคืออะไรครับ
คืออะไร
พี่ไม่ต้องถามเดี๋ยวพี่ลองชิม
หมักหมักหมัก หมักดองใช่ไหมครับ
อันนี้คือที่เด็ดของที่นี่พี่ใครมาที่นี่ต้องได้กินนะ
อ๋อ
มันเป็นเหล้าป่าครับ
ของดีของที่นี่
อ๋อ
ไม่มีไม่มีขายใช่ไหมคะ
ปกติถ้าเรา มีครับ
ไม่มี
มีเหรอ
มีขายแต่แต่ก็ต้อง
handmade ล้วนๆอันเนี้ย
ของมันเป็นเป็นของมันเป็นเหล้าป่าพี่มันเป็นชุมชน
อืม มีเหล้าป่าด้วยนะเขาบอกไม่ต้องกลัวได้ทุกคน ปลา
อืม
ปลาอร่อย
คืนนี้ไหนวะ
เขาปรุงแบบอร่อยอ่ะ
ต้นน้ำ ครับ แต่ช่วง
เดี๋ยวขึ้นมาก็เตือน บอกเคยมานอนเนี่ย
พี่กินได้ใช่ไหม
กินได้
งั้นเนาะ
ฮะ
เห็นแล้วจะไม่พอนี่พอ
อ่ะ
มาจากกทมกันเหรอ ผมนครปฐมครับนั่นอันนี้กรุงเทพครับ
อืม
มาหน้าครั้งแรก ใช่ครับใช่
ครั้งแรกเลยอ่ะ
เดี๋ยวแกทำหนาสักหน่อยเอง ยินดีต้อนรับเปิดนี่ ครับพี่
อืม
ขอบคุณครับ
อืม เหล้าป่า
ช่วยบำรุงเลือด
มันกลิ่นเหมือนเป็น
หืมนี่ไงใส่นี้ลงไป
กลิ่นเหมือนหญ้า
คนนานมากินเหล้าเหมือนเนี่ยอ๋อจอก
ใส่ใส่ดองลงไป
อ่ะชนก่อนชนก่อน
มาพี่
อืม
ครับผม
ขอชวนด้วยครับ
อ่ะชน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 ค่ะ
กลุ่มโน้นไม่ต้องน้อยใจนะพี่พี่สายสุขภาพ
ปึ๊บเข้าไปเลย
เหมือนเหล้าขาวอะ
นี่ไงแล้วกัน
ง่ายกว่า
แต่ว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นเหมือน
กะปิกินวอดกาแล้วก็
นั่นคือเหล้าขาวแหละคือเราคือเราต้มเอง
โอ้อันนั้นคือแอลกอฮอล์มันแห้งกว่านี่ก่อนนะ
เหล้าป่าที่ต้มเอง
ใส่ลงไปนี้ พี่หยอดหยอดอันนี้ลงไปแล้วหยอดน้ำผึ้งลงไป
อร่อย ข้าวเสร็จก็อันนี้จะเป็น
แต่ก็ใจหืนนะ
ชาชมพูขิง
ใจหืนไหมบางครั้งอ่ะคืออย่างสามวันสี่วันติด
หลังอาหาร
เกิน สามวันห้าคุณแกจะไปขับเก
นี่
เออไปขับเกว่าเกกันนี่แหละ อยู่สักพักสักปีไปเคยตรง
แก้ท้องอืด
เออชะนี คนแรก
ก็ จบวันนี้สำหรับ รีวิวนะคะตั้งแต่ ที่
เมืองน่านที่ เรียกว่าอะไรนะ ตัวเมืองน่านก็มาจบที่ดอยสกาดนะคะ ที่สกาดดีโฮมสเตย์ อิ่มมากจริงๆ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นเช้า ไปดูหมอกตอนประมาณเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง แล้วก็กินข้าวเช้าด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนไปอาบน้ำแล้วนอนแล้ว โอเค บ๊ายบาย ตอนนี้เอ๋ก็ตื่นแล้วนะคะ อากาศตอนเช้าที่สกาด เดี๋ยวเดินไปดูตรงจุดตรงนั้นกันเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนฝนไม่ตกมันก็เลยไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทานข้าวเช้ากันนะคะ เป็นข้าวต้มเดี๋ยวทานตรงนี้เลย ด้านหลังเหมือนเดิม ตรงจุดด้านนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้ไม่มีหมอก แต่ว่าก็สดชื่น อากาศไม่หนาวนะคะ ออกเย็นๆ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง หมอกเริ่มมานิดๆ อยู่ตรงฝั่งด้านนู้น อากาศก็ไม่เย็นเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็ไม่ร้อน
ก็ยังดีไม่หนาวเนี่ย
เออ ไม่หนาวมาก แล้วก็ฝนไม่ตกเลย มาน่านไม่เจอฝนหนักๆเลยอะ
ไม่ต้องหนาวไม่ต้อง
เออ ฮะ
เย็นเย็น
เออ ก็
สบาย
เออ แล้วก็ที่นี่นะคะ สกาดดีโฮมสเตย์เขาจะมี ให้ดริปกาแฟตรงนี้ด้วย แต่ปกติเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะ แต่ว่าก็ ให้เขา
ครับพี่กินกาแฟ
ดูว่ามันดริปยังไง
กินกาแฟไม่ได้กาแฟ
ก็
กินไม่ได้ก็มาดิฟเพจเอารูปพอ
นี่
ตอนที่ใส่รูปเหรอครับ
ได้ ตัวนี้ผมหาเรื่องจากเจ้า
ว้าวมาแล้วอาหารเช้า
ผมมาตัดของของตามผมมาเป็น
อันนี้จะเป็น
ดิฟเองทำเองที่อย่างเดียว
ผัดไข่ เป็นผักคล้ายๆกับแตงกวาเมื่อวาน
มันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของชนเผ่าลวกครับ
อันนี้เป็นข้าวต้ม
พี่รีบยัง
เป็นข้าวต้มอ่า
จะรอหรือจะเอาคนเดียว
หมูกับเห็ด กระเทียมเจียว
แม่ผมพันตัวน้อยขึ้นเติมหลานขนาด เอาหลานมาอยู่ตัวคนเก้ามาอยู่ได้สองเดือน คนตัวน้อยมาอยู่ได้เดือนเดียว
อันนี้ไข่ลวก
นี่ได้แล้วข้าวต้ม ต้องปรุงไหม
ใส่พริกไทยแดงเหรอ
อืม อร่อย
ใส่ลวกนั่นน่ะ
อันนี้เป็นข้าวต้มหมูกับเห็ด
เนี่ย
อืม มื้อเช้าวันนี้
แล้วข้าวสวยที่นี่อร่อย
ง่ายๆแต่ว่าอร่อย เดี๋ยวไปกินก่อนละกันนะคะ อ๋อ เดี๋ยวชิมอีกอย่างหนึ่งก่อน อันนี้ อืม รสชาติขัน
คืออะไรแตงเหรอแตงไร่เหรอ
อืม อร่อย ผมเขาใส่ พริกนิดๆด้วยเหมือนมันกลิ่นเผ็ดนิดๆเคี่ยวข้าวสวยอร่อย เดี๋ยวไปกินก่อนนะ อันนี้เป็นกาแฟที่ดริปเมื่อกี้นะคะ นี่ นี่
ก็หอมอ่ะ เราไม่กินเลยแล้วก็เลยไม่รู้
กลิ่นมันหอม
อืมถ้ากินแบบกิน
กลิ่นแรงกันนะ
ต้องกินบ่อยๆมันถึงจะแยกแยกรสแยกกลิ่นได้
เป็นคนไม่กินกาแฟ จิบนิดเดียวพอ เดี๋ยวเมา เมากาแฟ อืม หอม
เรากินไม่เยอะเราก็แยกแยะไม่ออกว่า
แต่คนกินกาแฟคงชอบ
เทียบกับที่กินแล้วมันเป็นยังไง
เจอเสือดำด้วย
อ๋อลุกไม่ขึ้นอยู่นั่นแหละ
<laughs> นอนตาขวางอยู่ นี้เราก็เดินกลับ ลงไปด้านล่างแล้วนะคะ พักหนึ่งคืน